สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะเอ้า
โอ้โห
อยู่คนละฟากกำแพงพี่น้องเขาบ่ได้ <laughs> นี่โอ้ดอกไม้พี่น้อง
มา ทางนี้นี่
ดอกคูณอุ้ยอยากเอาไปปลูกในป่าไทยบ้านดอกมันสวยจริงๆพูดนะ
นะ
ดอกดกมาก นะนะ <laughs> นางแบบ <laughs> หอมบ่
หอม มันหอมแบบฉุยๆเหมือนแกงเหมือนดอกขี้เหล็กอะ
รอ
มันตระกูลเดียวกันดิ
เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะคะ
โอ้ยสวยสวยสวย ดวงเสน่ห์นะแคล
อันนี้ต้นหนึ่งบ่นี่
ฮะอันนี้ก็ใช่
ต้นนี้ยังไม่เป็นดอก
มันเพิ่งออกดอก
ต้นนี้ยังไม่ออกดอก FC นะโอ้ โอ้ยมีนางแบบด้วย นางแบบรุ่นนี้ไหวบ่
สูงจริง ไม่ไหวอะ
<laughs> ไม่ไหว เดี๋ยวเขาให้ใส่ชุดอะไรนะ
ไม่ขายชุดผีก็หนี
เออ <laughs> ไม่ได้เลยนะโอ้ยสวยสวยสวย
นี่ไง นะ
โอ้ยมันเป็นดอกดกด้วยนะนี่
มัน
พูดนะ
ปิ้นออกมาเรื่อยไง
มันน่าเอาไปปลูกได้นี่นี่มันยังไม่สุดเนาะ
ใช่มันยังไม่สุด
มันเป็นดอกออกมาเรื่อยๆโอ้สวยสวย
ใช่ใช่มันเป็นเฉพาะ นี่ใช่เดี๋ยวนี้ค่ะ
เขาเรียกดอกคูณอะไรเนาะ FC คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ มันเป็นของอะไรนะ เมื่อวานที่ไปซื้อฟักอะ่ะ
เหรอ
เออบ้านนั้นเขาก็มีเขาปลูกต้นไม้ประดับเขาขายพวกต้นไม้ไง
เวลามันออกช่อแรกอะพ่อคุณนีนาตื่นเต้นมากเลยนะ
มันของญี่ปุ่นหรือของอะไรไม่รู้เขาพูดอยู่เมื่อวานที่
แล้ว เวลามันออกมามากๆเราก็ชิ
อุ้ยถ้ามันไม่มีใบเนาะ
น
ถ้ามันมีแต่ดอกนี่โอ้โห
แล้ว ปีหน้าดูที่มันออกมันจะมีใบไหม
สุดยอดเลย เหมื
มันออกช่อก่อนนะภาษามัน
อนดอกคูณน่ะเนาะ
ใช่ใช่เนี่ย มันจะออกช่อมันจะออกใบอย่างนี้แล้วก็ช่อมันก็ตามนะแต่มันไม่ใช่ออกตามมันจะออกตามนี้นี่ตาม
เออ
นี้
เออ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออนี่ไง
เห็นไหมเห็นไหมมันจะออกอย่างนี้ก่อนเนี่ย
เออ แล้วมันถึงจะเป็นดอก
ใช่มันถึงจะเป็นดอกเนี่ยมันไม่เหมือนขี้เหล็กนะเนี่ย
เออนี่ไง นี่ไง
เห็นไหม เนี่ยมันจะออกใบแล้วก็มันจะ
อืม
ปลายมันก็จะเป็นดอก
นี่ไง FC ไหนตี 5ล้อหมุนยังไม่6 โมงยังไม่หมุนเลย <laughs>
คลิปนี้ก็อยู่กับต้นไม้สวยๆงามๆนะคะนี่นะคะ
เออ อยู่กับคนงาม
ก็ สวัสดีฝากดูคอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าเป็นดอกอะไรถัดไว้อยู่ในรู
<laughs>
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
เดินทางกันต่อนะโอ้เป็นพุ่มเป็นพุ่มโอ้ยสะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ยสวย
ตอนที่ ภาษาทักประดามาน่ะ
สวยสวย
ประดาเขาก็นั่งอยู่ที่ครัว
ป่าท้ายบ้านไปซื้อของหวานนะคะเดี๋ยวภาษามาดูแตงโมก่อนนะคะ ก็ซื้อมาแล้วแหละของหวานนะคะเห็นแตงโม <laughs> บ่ได้มาดนเลย
ได้เนาะ คนนี้สงกรานต์ยังไง
<laughs> โอ้ย เมื่อย
เออ
หน่วยจักบาท
หน่วยละ 20 จ้ะ ไม้ข่อยก็ยังปิดตั้งหึง ข่อยเมื่อย
เมื่อยหั้นแหล้ว หน่วยหนึ่งราคาใส่บาท
ว่าลำไรได้ว่าหยุดนะว่า
<laughs> เนาะ
ทั้งไปรับปริญญาหลานวันที่ 12 น่ะ
บ่
ไปสารคาม
โอ้
ลบมาบัดนี้มาเลยใส่สงกรานต์ โอ้ย
ยาวเลย
ยาวเลย
ยาวปานข่อยหั้นแหล้ว
นั่นแหละ
ข่อยก็ยาวคือกันนั่นแหละ
ก่อน
เออ <laughs>
มื้ออื่นพวกเราก็จังหัน มื้อนี้ห่อข้าวต้มทั้งเก็บดู
นั่นแหละ จะว่าข่อยมาถูกแล้วค่ะมื้อนี้
มื้ออื่นบ่ อันนี้ก็ได้ดอก
เออ ป้าไทยบ้านซื้อของไปใส่บาตรนะ ภาษาก็ซื้อแตงโมเพิ่มอีกนะ เช้าๆ นะคะ ข้าเจ้าก็จะใส่บาตรกันนะคะ ดอกคูณพี่น้อง แล้วดอกคูณที่นาลงนะ ดอกสวยมากเลย เขาเรียกคูณอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ เหมาของหวานครับบ่
ต้องทำ ทำแล้วมันเหนื่อย
ไม่ได้ <laughs> กำลังออกบิณฑบาตเรื่อง เมื่อนี้มารถคันเดียวบ่ วันนี้มาด้วยกันหมดเลย <laughs> กำลังบิณฑบาตนะคะ ยัง มันแดงเฉยๆ
เวลาเดินทางไปพระของคนมาอยู่ที่ไหน
ไม่เห็นมาสักทีเลย ตั้งแต่วันที่ 12 เลยนะ ตอนนี้ 21 แล้ว เป็นอาทิตย์เลย
เดินก็ไม่เดิน
หืม
เดิน เราก็ไม่มาหลายวัน
ทักหาอยู่
นะ ทักหาอยู่แบบ ถามว่าไม่บ้านเลย
ไม่แกไม่ถามหรอกว่าไม่มาใส่บาตรบ่แกก็ไม่ถามไม่ได้ถาม ไม่มาทุกวันก็ได้แกก็บอกอยู่ เพราะว่าเพื่อนก็บิณฑบาตทุกวันอยู่ อุ้ยปาทบ้านน้ำแห้งเยอะเลยเด้อนั่น
อืม
คุณเอาหาดตรงกลางน่ะ
โอ้ ขับนิดเดียวใช่ไหม
อืมน้ำแห้งเยอะ เขาหว่านข้าวแล้วนี่
เอาไป
หว่านข้าวแล้ว เดี๋ยวน้ำมาจะหว่านไม่ได้
เอาแล้วถึงวัดแล้ว วัดอยู่ด้วย
โอ้หมานี่ก็ได้
ดอกตะแบงนี่ก็ทนเนาะ
อืม
อ่า เมื่อ2 วันนี้ลมฟ้าลมฝนมา มัน
ต้นมันต้นใหญ่
ก็มีใบด้วย
ดอกคูณกำลังจะบานแล้วทีนี้
อืม
โอ้ลูกกวาด ศาลาเป็นเอิดเติดตัวละ
ขยับโต๊ะด้วย นะคะ
มันแดดไงตรงนี้
อืม
กวาดศาลาเป็นเอิดเติด ถึงวัดแล้ว